อาเซียนเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของเซ็นทาราครับในการขยายธุรกิจโรงแรมไปยังตลาดใหม่ๆทั่วโลกภายใต้กลยุทธ์ล่าสุดครับได้เข้าไปปักธงโรงแรมแห่งแรกในสปป.ลาวโดยนำโคซี่ซึ่งเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์โฮเทลเข้าไปเปิดในเวียงจันทร์ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมโคซี่เวียงจันทร์น้ำพุกล่าวครับว่าการเปิดให้บริการของโรงแรมแห่งนี้จัดว่าเป็นโรงแรมในเครือเซ็นทาราแห่งแรกในสปป.ลาวและยังเป็นแบรนด์โคซี่แห่งแรกในต่างประเทศอีกด้วย จากปัจจุบันโคซี่เปิดให้บริการอยู่สามแห่งในประเทศไทยครับก็คือสมุยพัทยาและก็กระบี่ โดยโรงแรมนี้เจ้าของเป็นคนลาวครับดำเนินธุรกิจหลายอย่างเช่นก่อสร้างเทรดดิ้งซึ่งมองเห็นโอกาสในการเติบโตด้านการท่องเที่ยวของลาวจึงได้ลงทุนกว่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้างโรงแรมหรู แปด ชั้น โลเคชั่นใจกลางเมืองที่เรียกว่าย่านน้ำพุและดึงแบรนด์โคซี่ของเซ็นทาราเข้ามาให้บริการในนี้ครับ เนื่องจากโรงแรมสไตล์นี้ยังเป็นช่องว่างอยู่ในตลาดโรงแรม เพราะโรงแรมที่ลงทุนในเวียงจันทร์และดึงเชนบริหารโรงแรมจากต่างประเทศเข้ามาบริหารหลักๆก็ลงทุนโรงแรมจะมีโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาวขนาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ห้องรองรับลูกค้ากลุ่มใหญ่และตลาดไม้ อย่างที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างและเตรียมเปิดให้บริการครับ ปัจจุบันครับจะเริ่มเห็นการลงทุนโรงแรมใหม่เพิ่มขึ้นรองรับการเติบโตด้านการท่องเที่ยวของลาวซึ่งลาวตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การท่องเที่ยวของลาวจะกลับมาใกล้เคียงกับปีก่อนเกิดโควิดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวล่าสุดอยู่ ห้า อันดับแรกก็คือไทย เวียดนาม จีน เกาหลีใต้ และมาเลเซีย หลังจากลาวมีรถไฟก็มีคนจีนเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ